สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่ในเฟิร์บเอ่อ เฟิร์บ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  เฟิร์บอะไรไม่รู้ เดี๋ยวให้ ไอ พี ข้างล่าง <laughs> ก็ เป็นเฟิร์บที่เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวไปดูแอดมินแป๊บ เสียงพัดลมอ่ะ มันเข้าโทรศัพท์อ่ะ เดี๋ยวมันได้ยินแบบจี๊ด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 อีกอ่ะโอ้ เนี่ยอ๋อ อันนี้เป็น ฟรี owner ชื่อโจโจ้ แอดมินไม่มีนะ ส่วนยศ owner ไม่หลายคนเกินชื่ออะไรมั่งอะ ชื่อด็อกเตอร์อะไร ด็อกเตอร์ฟูวิงแท็บอะไรวะ เอนเดอร์คุง อะไรวะด็อกเทลวะ โอ้โอ้ช่างมัน เป็น owner เออไม่เข้าใจ อันนี้อะไรอะมอดอ๋อ มอดทีวีเราหัวหน้า หัวหน้า หัวหน้าแล้วก็หัวหน้าตามฟุตนะ แล้วก็จะไปดูอีกอันอ่ะอันนี้ก็ไฟ เพจเจอร์ไม่ใช่พิเจอร์แพ็กหรืออะไรทั้งสิ้น ก็ <coughs> ไม่ต้องหาเสียงแหบๆไม่ได้กินน้ำตั้งแต่ถ่ายคลิปที่แล้วแล้วที่ตะโกนอย่างดังอะ แล้วก็ลบไปด้วยนะ นี่อะไรเนี่ย
เอาจะดูไหม
อ๋อ home phone ไง
I am
อืม home phone นะฮะ
I am
แล้วก็บอกเขาว่า อยู่ เอ้ามาอย่าพูดดังดิ อยู่ที่ home phone Z O M E อยู่ที่ home phone ไม่ลืมลืมครับ แล้วก็ถ่ายอยู่ อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นไง เห็นแล้ว เห็นชื่อแล้ว อ่า แล้วเห็นชื่อไหมอยู่ตรงนู้นนะฮะ อ่า เราก็จะไปหาเขากัน แล้วก็เห็นเขาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ โห จะปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย ไง แล้วก็บอกเขาว่า <coughs> ถ่าย ถ่าย ถ่ายอยู่นะฮะ ถ่ายอยู่ นะครับ
แล้วก็มีไอ้หัว
อ่า
ยาวๆอ่ะ มีไอ้หัว
จะขึ้นไปข้างบนขึ้นไม่ได้ทำไงดีโหเอ้ย
ยาวๆอ่ะ เป็นตัวสีขาวอ่ะ
เขาไป skin แล้ว
ยาวมาก
โอ้ยแป๊บหนึ่ง เขา bug skin
หูยาวมาก
lag อยู่แป๊บ โอ้ย lag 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 lag
หูยาวมากแล้วมี
โอเคเขาเขาทำอะไรผมอ่ะเขาหรือเขาบอกว่า
แล้วเป็นไอ้ตัวสีขาวขาว
นี่ฮะ แต่เขาไม่ใช่
ไอ้ตัว
skin นี้นะ เดี๋ยว
สีขาวอ่ะ
ครับตัดต้นไม้เลยครับ
ไอ้ที่ไม่เห็นอ่ะ
โอ้โหย
ไหนคืออะไร
แต่ skin เขาน่าจะไม่ใช่ skin นี้นะครับ
ที่เราบอก
เพราะว่าอันนี้มันเป็น skin ที่แต่งเองก็โดน bug โดน bug จากแอดมินเฟิร์ฟก่อนที่ไปเกรียนเข้ามาก็เลยโดนเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอะไรนะ ต้นไม้โอ๊กใช่ เออไม่ไม้ธรรมดาหมดเลยนี่นะ อ่า แล้วก็จะมา จริงๆเขาไม่ได้หน้าตาอย่างนี้นะ แป๊บ <laughs> นะครับ อาจจะเล่นน่ะหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราต้องออกแล้วก็ไปเปลี่ยน skin ฮะ จริงๆเราต้องเปลี่ยนเป็น skin อ่า skin คนไฟฟูดแหละดีละอะไรนะ Pink Panther แต่แต่ชื่อโคตรขี้เกียจเปลี่ยน ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจ ไม่ เราต้องไป warp phone มาแล้วนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปไหน เดี๋ยวจะไปดูกัน อ๋อ นั้นก็ อันนั้นก็แอดมิน แอดมินธรรมดา อ่า แล้วก็แหลกแหลกแหลกอยู่เหมือนเดิมฮะ แล้วก็จะ รู้สึกเหมือนมีคนบินตาม รู้สึกเหมือนมีชื่อข้างๆนะ จะไปที่ home phone เหมือนเดิมอะ ไม่จะไปเพื่ออะไร คันจะบุกแป๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ไม่มีเฟิร์ฟเล่นๆก็มาเล่นเฟิร์ฟเนี่ยครับ เป็นเฟิร์ฟที่ดีมากครับ คนใจดีจริงๆ ใจดีครับ ใจดี ถ้าใครมาเล่นอาจจะได้ diamond ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็เป็นได้ฮะ ที่เดิมอะครับ ที่เดิมเลยครับ อ่านผิด เอ้ย ที่เดิมครับ อืมอ่านผิดอีกแล้ว ตบหน้าไป <laughs> โอ้โห ต้องค้าวอีก โอ้โห จัดไปครับ ปาบ มา อ๋อ ลืมไป ต้องเป็นกล่องคราฟตัวเองไหมฮะ อ่ะ ได้ครับ แหลกฮะ โอ้ย แหลก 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 โอเค มาแล้วครับ ครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แปะไว้ข้างบนนะฮะ อ่าแล้วก็กดกดเข้าไป กดเข้าไปอ่ะอ๋อลืมไปกดนี่ กดเข้าไป craft stick อันนึงแล้วก็ craft ไม้อีก โอ้โหยัง bug อีกเหรอเดี๋ยวต้องไปดู skin เขาอีกรอบฮะ ตอนนี้ไม่ใช่ skin ละมา ตอนนี้อ่าไปได้นี่เลย เปลี่ยนใหม่ <laughs> เป็นสตีฟนะฮะสตีฟเพราะว่าจะได้เห็น skin เขาจะจะได้แบบเออยังไงอะคนที่ดูคลิปก็ เห็นเขาอาจจะไปขอของกับเขาก็ได้แล้วแต่ครับ <laughs> ก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ยคำนี่ไม่ มาละเข้าไปที่ home phone นะอ่าแล้วก็ ไปที่เดิมฮะหลังบ้านไอ้นั่นโอ้ยแหลกแหลก แหลกเพราะว่าวับเพิ่งเข้ามาใหม่นะก็จะเป็นไงเพราะว่าผมใส่ shader เข้าไปด้วย อ่าก็จะเป็นอย่างนี้แป๊บหนึ่งอ่ะสักพักมันก็จะหายนะโอ้ย shade shader เงาโอ้มันเป็นสตีฟเหรอ คิดเป็นยังไงเป็นสตีฟแล้วโอ้โหคิดว่าเป็นแบบ เป็น mod อะไรอย่างอื่นโอ้โหเป็นสตีฟ โอ้โห ให้สักขนาดนี้เลยหรือ แป๊บหนึ่ง ขอถามหน่อย ไปทำอะไรมาเนี่ย ขอนึกโอเคแล้วก็เข้าไปในกล่องครับ แล้วจะเขียนว่า ไม้เอา บ้านไหมครับ โอเค <laughs> ไม้หมดอะ ไม้หมด อ๋อมอดอ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวพี่มาไปดู
นะอย่าดึกนะอย่าดึกนะ
เดี๋ยวมาไปดู YouTube ได้นะ โอเคครับ
ห้าทุ่มแล้วนะ
หืม ถ่ายห้าทุ่มห้านาที ห้าวิห้านาทีถูกละ แล้วก็สี่วิ โอ้ไม้โอ้โหโคตรโคตรแหลมอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ติดโคด้วยเวลาแบบขุดบ้านสบาย
เอามาใส่ข้างๆ
มันไม่มันใช้ในเฟิร์สไม่ได้เหรอ ใช้ไม่ได้โหถ้าใช้ได้นะ เป็นเรื่องที่ดีมากครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แปะแล้วก็ แปะโอเคเก็บเก็บ ขุดตรงนี้อีกหนึ่งอัน อืมไปอ่าขุดได้หมดแล้วถ้าใครอยากได้ของก็มาเอาจากคนนี้แล้วเขาใจดีฮะใจดีมาก ว้าอันนี้ของเขาผมเนี่ย เออเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เดี๋ยวต้องแปะใหม่อ่าแล้วก็ เข้าไปครับอันนี้มาหนึ่งอันไม่ใช่เหรอ ต้องอันข้างบนใช่ปะอ๋อต้องอันที่สอง เฮ้ยบ้าเปล่า ครับในตัวก็ได้นี่หว่า มีไม้อยู่ เป็นอีกแกโอ้ย ให้ด้วยการปั๊มไม้ แล้วก็ครับนิดนึง แล้วก็ครับที่ขุดมาหนึ่งฮะอ่าแล้วก็มานั่งขุด หินแค่สามอันก่อนอ่าแล้วก็มีของให้เผาด้วย หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แบบไม่โคตรรันทดอะชีวิตโอ้โหมันมีหินแค่สามก้อนอะ บ้านมันโคตรใหญ่มึงหินนี่กูสามก้อนบ้าเปล่า โอ้โหในตัวเอาเอาที่ขุดมาเอาที่ขุดมาในเฟิร์สนี้เป็นไรเปล่าวะ ต้องเอาที่ขุดเพชรก่อน เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอมาจากไหน เธอช่างสวยงาม ปุ่ม ไฟเหล็กไปสามก้อนแล้วก็มาขุดโคนหนึ่ง ไม่ไม่ไม่เอาเรื่องมาให้หมด เฮ้ยแล้วเหล็กมันหายไปไหนอะ หายไปยังวะ เฮ้ย เหล็กหาย ในตัวไม่มีด้วย โอ้โห เหล็ก หาย เราก็จะมาดูเขากันก่อนเขาอยู่ไหนกันเอ่ย เดี๋ยวดูอุ้ยอุ้ยผมครับโอ้โหแม่ เกมโหมดนี่หว่า ไม่เกมโหมดก็ โอ พี อ่ะ ไม่รู้เธอมาไกลๆ เก็บหนึ่งที อยู่นะฮะ อ่า เราจะเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็เอาเหล็กตรงนี้ก่อนละ อุ้ยได้อีกหนึ่งก้อนแล้ว เออไม่เร็วว่ะ ก้อนเดียวเอง เอามาสามก้อน แล้วไปค้าเป็นที่ขุดหนึ่งอัน โอเค แล้วก็เอามาขุด นี่ก่อน เอ้ย ทำไม โอ้ยลันทด แหลก แม่งแหลกเกินน่าจะบรรยาย ทองแม่งอยู่ในตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวเรือเลมอน คราฟดาบได้หนึ่งอัน แล้วก็คราฟที่ขุดได้หนึ่งอัน โคตรขี้โกงอ่ะ มันมาแล้วไป มอดสปายอย่างเจียว สปายอยากจะของ ใครซื้อสปาย ใครซื้อสปาย แบรนด์ดีเลยไหม ผมมา โป โหดเฟิร์ส อ๋ออืม ก็จะมีคนนี้แล้วก็คน คน คนนี้คือใครไม่รู้ เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะ เอาเอาหน้ามาดูดิ เอาหน้ามาดู เอาหน้ามาดู โอ้ยนี่เขาเป็น อ่า เป็น น่าจะเป็นลูฟี่มั้ง น่า น่าจะนะ แล้วก็ อุ้ย อย่าตีสิ ข้างบนนั่นใคร น่าจะเป็นมอด เขายศมอดนะ ขอจบคลิป เอ้ย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ